ค่ะกับสวัสดีค่ะทับโซ่ทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนค่ะ ค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นงูเนาะค่ะ แต่ว่างูกับงูบ่มีหัวเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของลุงอ้วนสิเป็นจังไดเพิ่นสิให้แนวทางจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงอ้วนพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะคุณพ่ออ้วนสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามหนังเล่าความฝันกับลุงอ้วนค่ะ ว่าลุงอ้วนนี่ฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันแนวใดกะให้ลุงอ้วนนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะฝันจังไดค่ะลุงอ้วน
ฝันคือยัง เพิ่นสิไปหาป่าคือยังสิไปหาเบิ่งน้ำเพิ่นไปเบิ่งน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ย่างลัดธงลงไป ย่างลัดธงลงไปคือยังพ่อยังเลือดนี่ล่ะว่า โอ้ยบ่มีหยังดอกเออมีแต่ไฟไหม้โพนนี่ไฟใกล้อยู่มันบ่ไหม้เถียงนาเพิ่นว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยเลี้ยวไป บ่มีหยังดอกมีแต่งูว่าซั่นเราว่า
อืม
มีแต่งูว่าซั่นห่วยพอดีแล้วว่าซั่นสิเอาไปผัดเผ็ดว่ะ เดี๋ยวไปผัดเผ็ดไปต้มว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
ต้มมือผัดเผ็ดเนาะคือได้ใจอยู่
อืม
ก็เลี้ยวไป เห็นงูเห่า งูเห่าเอามาบัดนี้บ่มีหัวงูเห่า
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็คือยังมันบ่ตายนี่นี่แหละแต่ยังบ่บ่มี
แต่ก็บ่มีหัวเนาะ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าติงอยู่แม่นบ่ลุง
ก็
ติงได้
ติงกันแล้วก็คือยัง ปรากฏว่าคือยังไล่คือยังตีเอานี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เอามาแล้วมันนี่บ่มีหัว
มีจักโตลุง
ตัวเดียว
ตัวใหญ่บ่
หัวทั่วแขนหมดแล้ว
โอ
อืม
้
ไล่เป็น เจ็ดงูเห่าเป็น เจ็ดเป็นเจ็ดเพื่อเว่อเว่เว่หมดแล้ว
ค่ะ
อืม
บัดนี้ เหลียวลงไป เลาะเล่าถือว่านแห เลาะเล่าถือว่านแหมีเป็ดมี หยัง แล้วเหลียวลงไปก็เห็นงูอีก
อ๋อ
งูคือยังงูตัวถือนี่แหละงูตัวเอามานี่แหละ
คือจังตัวพ่ออยู่นี่เนาะ
เออ ก็เลย มาก็มาถากเก็ดถากหยังว่าสิ ต้มมือผัดเผ็ดเนาะคือได้ใจอยู่
เสียง
ค่ะ
อืม โอ้หนังคั่วกำลังคั่วออกกำลัง คือยังสิดึงใส่มันออกนี่
ค่ะ
อืม
อืม บัดนี้ก็ เลย สะดุ้งขึ้นทันทีเลย งูปรากฏว่า หูเมื่อขึ้นมาคือยังกำงูอยู่นี่
กำอยู่
คือยังกำลังดึงใส่งูออกอยู่
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นงูตัวเก่าเนาะ
เออ
ค่ะ
ยังว่าคือคันแม่นเลขกันนี่แล้วหกเจ็ดหนึ่งไปนี่ละ
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่งนี่ละ
ค่ะ
หกเจ็ดหนึ่ง
เออเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สองตัวแล้วนี่แหละ
ค่ะลุงนี่ฝันเห็นงูนี่สิตีเป็น
งวดก็เป็นเจ็ดละ
เป็นเจ็ดเนาะ
ตีเป็นเจ็ดเนาะลุงเนาะ
เออ
หนึ่ง
หนึ่งกับงูตัวหนึ่งนี่แหละ
งูตัวหนึ่ง
งูตัวหนึ่ง
เออ
พ่อนี่ตีงูเป็นเจ็ดแม่นบ่พ่อ
ค่ะ
เออ
โอ้ หกเจ็ดหนึ่ง หกนี่เด้พ่อเอามาแต่ไส
ก็เห็นผู้ชายผู้ผู้ใหญ่เลือดนี่แหละ
โอ
ผู้ชายนำ
้ค่ะ
ค่ะค่ะ
หกค่ะ
ก็เลยตีเป็นหกเจ็ดหนึ่ง
ผู้ชายนี่ก็หก เออ
แต่ว่าแต่เก่าคันพ่ออ้วนเพิ่นฝันเห็นงูนี่หมานประจำเด้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนมันยกข้อใส่จังซี่ก็คิดว่าสิบเจ็ดก็แม่นออกเป่งเลยสิบเจ็ด
ค่ะ
ค่ะค่ะแต่ว่างูบ่มีหัวเด้ลุง
เออ บ่
เที่ยวนี้ก็บ่มีหัวเนาะ
เสียเฮาสิตีเอาบ่ตัวบ่มีหัวนี่
บ่มีหัวพ่อเพิ่นว่าเจ็ดศูนย์
เพิ่นว่าเจ็ด
เจ็ดศูนย์
เออเออมันตายแล้วเด้
ค่ะ
ตายขอ
เพราะว่า
งูตาย
รอเลย
อืมตีมันตายเลย
บาดนี้หลังจากที่คุณพ่อคั่วใส่คั่วหยังออกแล้วนี่ ได้กินบ่ในความฝัน
บ่ทันได้กินแล้วหูเมื่อก่อน
โอ
อื้
ค่ะค่ะ
ม ค่ะ
กำลังสิต้มสิผัดสิคิดได้ใจอยู่ว่าต่อไปเรื่องคั่ว
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องคิด
อื
แต่ว่าคัน
คิดอย่างสิเฮ็ด
ค่ะ
คันคิดว่าสิกินนั่นฮู้เมื่อนี่ก็คือว่าได้กินเนาะ
มค่ะค่ะ
ก็สิเป็นจังซั่น
คิดว่า
ค่ะ
ตั่ว
ค่ะ
ค่ะ
ในใจนี่บ่ต้มกะพัดละ
เออ
ค่ะ
โอ้ยคิดในใจเลยล่ะว่าหนังเป็นแต่ยำแท้เนาะว่า
โอ
อื
คิดอยู่ดิ
้ค่ะ
ค่ะ
ม ค่ะ
<chuckles> แสดงว่าคุณพ่อนี่คิดอยากแล้วเนาะ
อืม เออ
โอ้
ก็
ค่ะ บาดนี้แต่เก่านี่
ได้กินอยู่ดอกคือเนาะ
ฝันเห็นงูจั่งซี้นี่ งูบ่ตายนี่ คุณพ่อตีตัวเลขนี่เข้าบ่คุณพ่อ
ห้วยก็บ่พลาดเด้ล่ะว่างั้นก็ได้
โอ้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คันท่านผู้ชมทางบ้านได้ติดตามคลิปของพ่ออ้วนเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็หมานเด้คันคุณพ่อเพิ่นฝันเห็นงูนี่เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออสุดก่อนนั่นมันออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนั่นมันยกข้อใส่ดอก
ค่ะ
ค่ะ
คือยังไปเบิ่งไฟลัดทุ่งมาบ่ลัดไปมันเป็นป่ามันยกข้อใส่เพ้อเวอร์เลย
อืม ค่ะ ค่ะ แม่นอยู่จำได้อยู่เนาะ
ก็
ค่ะค่ะ
เออก็คิดว่าสิบเจ็ดมันก็ออกสิบเจ็ดนี่
ค่ะโอ
อื้
ค่ะ
ค่ะ
ม
ค่ะ
งวดนี้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่แหละเลย
ค่ะ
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 อืม
มารอบนี้บ่แม่นงูเป็นเนาะงูตาย
เออ
เป็นงู
ค่ะ
เออ
ตายเนาะ
ตายก็ตายแบบบ่มีหัวเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ฝันส่ำนี้เลยบ่พ่อ
หัวหาย
ค่ะ
เออ
อ๋อ ค่ะ
จะเดินขึ้นมาก็ลุกไปกรีดยางเลย
ค่ะ
อืมค่อนสิแกล้งบ่ค่ะคุณลุง
บ่ให้วางหาหกทุ่มละ
โอ้
อืม
ค่ะ
ห้าหกทุ่มเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
บาดนี้พ่ออ้วนนี่อายุจักปีคุณพ่อ
หกสิบสอง
หกสิบสองโอ้งวดว่างหันออกอายุพ่อเนาะ
อายุหกสอง
ค่ะ
แม่นค่ะ
หกสิบเอ็ดอย่างหกสิบสอง
ค่ะ
ค่ะ
หกสิบเอ็ดย่างหกสิบสอง
ค่ะ
โอ
แต่ว่างู
เออ
้
นี่เอามาบ้านเนาะได้เอามาบ้านก็สิ
บ่คือยังในบ้านดอกก็ยังเอามาเฮ็ดอยู่วางไหนวางหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เห็นเป็นคือยัง
อืม
เจ้าของอยู่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่บ่แม่นเอามาเฮือนเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของพ่ออ้วนหรือว่าลุงอ้วนเนาะ คุณ
เออ
ค่ะ
พ่อก่อนสิไปอวยพรให้ท่านผู้ชมทางบ้านแหน่ให้มันหมานนำคุณพ่อ
เออให้โชคดีให้แม่นแม่น
ถูกเลขกันเบิดทุกคนเนาะคุณพ่อเนาะ
เออขอให้ถือเลขกันทุกคน
ค่ะรวยๆนำกัน
ค่ะ
เออ
เนาะคุณพ่อเนาะ
รวยๆนำกันเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
โอ
ค่ะ
้ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เนาะ ค่ะขอบคุณคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ ค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันเห็นงูเนาะค่ะ งูบ่มีหัวเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ก็บ่ตายค่ะ งูบ่มีหัวค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็หกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ หกหนึ่ง หกสองก็คืออายุของเพิ่นเนาะค่ะ หกสิบเอ็ดย่างเข้าหกสิบสองปีค่ะ อายุลุงอ้วนค่ะ วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมานนำนำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของลุงอ้วนค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ